สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นค่ะ แบ่งชวนชมนะคะ แบ่งชวนชมอ่ะ Crimson Red นะคะ Crimson Red สวยๆเลย เหมือนกำมะหยี่เลยนะคะ เหมือนกำมะหยี่เลย ม่วงแดง แดงเล็กน้อย ม่วงก็จะเยอะหน่อย เหมือนกำมะหยี่ค่ะ Crimson Red นะคะ ไปแบบถอดส่งนะคะสำหรับต้นนี้หัวใหญ่ๆ เอาไปที่ 150 พอนะคะ ดอกนะคะกำลังมานะคะ ดอกกำลังมา Crimson Red นะคะ แต่กิ่งก้านออกมาอีกนะคะ เยอะเลยแล้วก็พูนซับนะคะ พูนซับ อุ้ยสวย สวยแปลกค่ะ สวยแปลกนะคะ แปลกจริงๆค่ะ แปลกจริงๆ อุ้ยสวยแปลกอ่ะตัวนี้ ก่อนนั้นนะคะ ก่อนนั้น 120 นะคะ เอาไป100เดียวพอนะคะ พิเศษนะคะ 100 พอถอดส่งนะคะ มีค่าจัดส่งนะคะ ค่าจัดส่งเริ่มที่ 65 บาทนะคะ สนใจต้นไหนแจ้งได้ค่ะ ค่ะ และต้นนี้นะคะ ต้นนี้อันนี้จะมี2สีนะคะ ก็จะมี โทนออกสีแดงนะคะ สีแดง อันนี้สีแดงชั้นเดียวนะคะ สีแดงชั้นเดียว ขอบออกอมดำนะคะ อมดำม่วงอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ ใครสนใจหัวสวยๆเลยนะคะ ใครสนใจนะคะ สำหรับต้นนี้นะคะต้นนี้เอาไปที่190 บาทพอนะคะ ใหญ่มากใหญ่มากได้ไปสองแบบนะคะ ได้ไป2แบบ ได้ไป2แบบเลยนะคะ190ค่ะ หัวใหญ่ค่ะ หัวใหญ่ ค่ะต่อมาค่ะ อันนี้จะเป็นฟอร์มใหญ่นะคะ กระถาง 12 นิ้วอันนี้นุชไปให้ทั้งกระถางนะคะ ตัวนี้ให้ที่ 1,000 ส่งฟรีนะคะ เป็นดอกสีแดงสดเข้มนะคะ ฟอร์มกิ่งก้านนะคะ เมนเยอะมากเลยนะคะ เยอะมากๆนะคะแล้วก็จะเป็นตัวที่ กิ่งนะคะ กิ่งดำต้นดำ พิเศษแปลกๆก็คือจะเป็น กิ่งดำต้นดำนะคะ อันนี้เอาไปที่ 1,000 ส่งฟรีค่ะแล้วก็จะเป็นต้นนี้นะคะ ต้นนี้กระถาง 12 นิ้วเช่นเดียวกัน อันนี้นุชขอถอดส่งนะคะ อันนี้น่าจะเกินอยู่ความสูงน่าจะเกินอยู่ เพราะฉะนั้นตัวนี้นุชขอถอดส่งค่ะ ตัวนี้ให้เหมือนกัน ตัวนี้จะเป็นราชินีพันดอกนะคะ อุ้ยมีของแถม <laughs> ตัวนี้เป็นดอกเล็กพุ่มพวงนะคะ ดอกเล็กพุ่มพวง ดอกกำลังมานะคะ ดอกกำลังมา ตัวนี้ราชินีพันดอก ตัวนี้ก็จะเป็นหัวแบบนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า เป็นตอนหรือว่าเป็นเมล็ดนะคะนุชต้องขออภัยนะคะ ไม่แน่ใจนะคะ ตัวนี้ขอถอดส่ง ตัวนี้ให้ราคาเดียวกันค่ะที่ 1,000 ส่งฟรีนะคะ แต่ตัวนี้นุชขอถอดนะคะนุชขอถอดจะไปง่ายกว่าค่ะ ใครสนใจต้นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งได้นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ สวัสดีค่ะ